อยู่เจริญหนึ่งนะฮะ ธัญบุรีคลองสี่นะครับก็สามารถที่จะเดินทางสะดวกได้ทาง รังสิตนครนายกนะครับธัญบุรีแล้วก็ลำลูกกาคลองสี่ถนนสวัยประชาราษฎร์หลังนี้เพิ่งจะรีโนเวทเสร็จใหม่ๆเอี่ยมเลยซึ่งหลังนี้นะฮะ อยู่ต้นต้นโครงการเลยนะครับอยู่ซอยสี่นะครับหมู่บ้านเนี่ยอยู่ตรงข้ามกับแมคโครคลองสี่เดินทางสะดวกได้หลายเส้นทางเลยทีเดียวเพิ่งจะรีโนเวทเสร็จใหม่ๆเลยเดี๋ยวพี่หนุ่มจะพาพวกเราไปดูตอนกลางคืนว่า สวยแค่ไหนกลางวันจะสวยยิ่งกว่านี้อีกนะดูกลางคืนก็จะได้ประมาณนี้อ่ะเดี๋ยวเราไปดูเริ่มจากหน้าบ้านคร่าวๆก็ดูนี่ว่าจะมองเห็นได้ แค่ไหนบ้างอ้าวช่างภาพถอยสุดกลูเลยลองดูว่ามองเห็นไหมยามค่ำคืนก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับหลังนี้นะฮะ อยู่เจริญหนึ่งนะครับอ่ะไปกันแบบไวๆเลยนะครับอยู่เจริญหนึ่งนะครับรังสิต ธัญบุรีนะครับคลองสี่นะฮะรีโนเวทใหม่เลยนะครับหน้าบ้านนี่ประมาณกว้างประมาณ หกเมตรนะฮะไฟนี่เพียบเลยหนึ่งดวงนู่นเสานู่นเสานี้เสานี้นะฮะ ประตูลายก้างปลาสวยๆเลยนะฮะระแนงซ้ายระแนงขวา มีให้เรียบร้อย นะครับนี่ดูโคมไฟสวยๆ ครับแล้วก็มีตกแต่งลายทั้งซ้ายแล้วก็ขวาเลยนะฮะ หน้าต่าง หลายโมเดิร์นแล้ว บ้านเลขที่ หนึ่งหนึ่งหนึ่งทับเจ็ดเจ็ดสาม อ่ามาดูอย่างค่ำคืนบ้างสวยมากเลยฮะดูไฟกลิ่งไงไฟกลิ่งสวยไหม <laughs> ไฟกลิ่งสวยมากเลยนะฮะ สวยมากๆเลยนะครับ ลายนี้ก็เข้ากับ ลายดอกไม้ถูกไหมฮะสวยงามเลยทีเดียวนะครับบรรยากาศสวยงามเลยทีเดียวแล้วก็ประตูเนาะประตูลายโมเดิร์นแล้วนี่ สวยงามเลยทีเดียว ยี่สิบสี่จุดสอง ตารางวานะครับ ยี่สิบสี่จุดสอง ตารางวามีถึงสี่ห้องนอนเลยนะฮะ ห้องกว้างเลย นี่กลางคืนนะครับไฟก็เลยสวยงามเลยอ่ะดูกันเลย ดูกันเลยครับ ตะมุตะมิเลยครับหลังนี้ สวยงามเลยนะครับเอออ่ะนี่โซฟานั่งนุ่มๆนี่ มีไฟปรับได้ด้วย มีโคมไฟระยะนะครับตรงนี้ ก็บิ้วตรงนี้เนาะ ตั้งทีวีสวยๆนั่ง เพลินๆโซฟานุ่มๆนะฮะตรงนี้เป็นมุมพักผ่อนนะครับค่อนข้างกว้างเลยทีเดียวนะครับอยู่เจริญหนึ่ง ธัญบุรีคลองสี่รังสิตลำลูกกาคลองสี่เดินทางได้สะดวกเลย เข้ามา ดูไฟกิ่งตรงนี้นี่ตรงบันไดนี่น่ารักน่ารักเลย นะครับ อ่ะมาดูห้องน้ำฝั่งนี้ ห้องน้ำฝั่งนี้แล้วก็ อันนี้เลย ครับมาดูฝั่งนี้เลยครับครัว นี่ฮะ โต๊ะรับประทานอาหาร สี่ตัว นั่งตรงนี้กันเลยทีเดียว แถมฟรีเลยสวยๆเลยนะครับห้องนอนที่หนึ่งชั้นล่างนี่มีห้องนอนชั้นล่างด้วย นะครับ ไปดูครัว ครัวนี่บอกเลยนะฮะถูกใจสาวๆแน่นอน นี่เลย มาไล่กันเลยนี่ฮะดูนะนี่เห็นไหมฮะปี๊ดสวยงามเลยไล่กันเลยเนี่ยฮะ สวยถูกใจคุณ สาวๆแน่นอนนะฮะ หลังคาใช้ตัว พี ยู ไฟหนึ่ง สอง สาม ทีนี้ตั้งเครื่องซักผ้านะครับ ตั้งเป็นตู้เย็น จัดไปได้เลยนะฮะ สวยมากครัว มาชั้นสอง มาเลย ชั้นสอง สำหรับอยู่เจริญหนึ่งนะฮะ ทำเลคลองสี่ อ่ะหมุนไปดู ข้างล่างนิดนึง สวยดีนะครับยามค่ำคืนนะครับ สำหรับ หลังนี้นะฮะ อ่ะมาดูไฮไลท์ตรงนี้กันเลยอยู่เจริญหนึ่งสไตล์ของอยู่เจริญหนึ่งนี่เห็นไหม ก็จะมี ตรงนี้เนี่ยไว้สำหรับทำอะไรได้บ้างก็จะไปเอ่อไว้สำหรับทำเป็นหิ้งพระก็ได้เนาะ หรือจะ แต่งเป็นสำหรับเด็กก็น่ารักน่ารักหรือที่เก็บของก็ได้นะครับโคมไฟระยะสวยๆเลยนะครับ ห้องนอนที่หนึ่งข้างบนมีสามห้องนอนแล้วก็หนึ่งห้องน้ำห้องนอนที่สองนะครับแล้วก็ห้องน้ำ น้ำก็ใหญ่อยู่ข้างบนก็ค่อนข้างจะโอเคเลยครับ ถือว่าโอเคเลยห้องน้ำก็ห้องนอนใหญ่ ใหญ่ก็ถูกใจเลยทีเดียวนะฮะ ก็จะประมาณนี้เพื่อความรวดเร็วเนาะก็สำหรับในส่วนของ เนาะอยู่เจริญหนึ่งนะครับอยู่เจริญหนึ่ง อยู่ในทำเลของคลองสี่นะครับหลังนี้เนี่ยก็ มีขนาดถึง ยี่สิบสี่จุดสอง ตารางวาเลยมีถึงสี่ห้องนอนเลยนะครับใครที่กำลังมองหาบ้านอยู่ใน ทำเลนี้นะฮะ ทำเลเนี่ยมันอยู่ตรง ตรงข้ามกับแมคโครเลยนะฮะอยู่เจริญหนึ่งเนี่ยตรงข้ามกับแมคโครคลองสี่เลยทีเดียวนะครับซึ่งหลังเนี่ยมันจะสามารถเดินทางไปรถไฟฟ้าก็ได้นะลำลูกกาคูคตก็ได้เราจะเดินไปรังสิตนครนายกก็ได้ธัญบุรีนะครับ มาร์เก็ตวิลเลจใกล้ๆนี่เองนะฮะแล้วก็ไปจะหรือจะไปทางบิ๊กซีคลองสี่ก็ได้นะครับ ทำเลเนี่ยเดินทางสะดวกได้หลายเส้นทางเลยอยู่บนถนนสวัยประชาราษฎร์นะครับก็สะดวกสนใจหลังนี้มาดูกันนะครับพี่หนุ่มรอสายพวกเราอยู่นะติดต่อพี่หนุ่มได้เลยนะครับ